โรคปริทันต์รักษาได้ไหมคะ หมอขอตอบในฐานะหมอเหงือก รักษาได้แน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับระยะไหน ซึ่งถ้าคุณไปตรวจหาหมอแล้วถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคปริทันต์ระยะที่หนึ่ง สอง ซึ่งการทำลายกระดูกเนี่ยไม่ถึงครึ่งราก และร่องลึกปริทันต์นั้นไม่เกิน สี่ถึงหก มิลลิเมตร อีกทั้งคนไข้ไม่มีโรคประจำตัว และคุณสมบัติที่สำคัญคือเชื่อฟังคุณหมอในการที่จะเปลี่ยนวิธีการแปรงฟันทำความสะอาดใหม่หมดยกชุด ย่อมมีทางหายแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคที่เยอะแล้ว เช่น ฟันโยกมากๆ เคี้ยวอาหารไม่ได้เลย หรือแม้แต่เหงือกบวม แล้วก็เคยมีประวัติว่าเป็นโรคเบาหวาน หรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวาน คุณตาคุณยายของเราเป็นนั้น และเราก็ยังสูบบุหรี่ เราก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคปริทันต์ที่